วันที่ 9 กรกฎาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายราศีค่ะ จากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ซึ่งดาวศุกร์จะได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีกรกฎนะคะ ในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะดวงมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมของชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวพฤษภและชาวตุลนั่นเอง ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเด่นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ตามกรอนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็คือในช่วงจังหวะนี้ชาวพฤษภและตุลค่ะ จะมี เสน่ห์เมตตาอย่างที่บอกมีโอกาสที่จะได้อะไรมาแบบง่ายๆนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสโดยที่เราไม่ต้องร้องขอได้โชคได้ลาภได้ โชคดีอ่ะ ได้ความโชคดีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้ามาแบบง่าย ๆนะคะ ประหนึ่งได้โชคจากพระราชานะคะ มีโอกาสที่จะ โชคดีในด้านของที่ดินด้วยนะคะ ดวงราชาโชคเนี่ยตามกฎเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยมีโอกาสที่จะโชคดีนะคะ ในเรื่องของการที่เราเนี่ยในช่วงจังหวะนี้นะคะ ไปเจอที่ดินที่ชอบที่ถูกใจแล้วราคาย่อมเยาด้วยนะ คือได้โชคในเรื่องของที่ดิน หรือเป็นเรื่องของบ้านก็ได้นะคะ ได้บ้านที่ถูกใจในช่วงนี้ หรือนะคะ ช่วงนี้นะคะก็คือโดดเด่นในด้านของความรักมากๆ ใครที่มีแฟนอยู่แล้ว แฟนก็รักเปย์ขั้นสุดเป็นช่วงที่ความรักหวานชื่นมากๆนะคะ เพราะดาวศุกร์นะคะเป็นดาวการเงินและความรักนะ ดังนั้นค่ะช่วงนี้ความรักเนี่ยดีโดดเด่นมากๆ ใครที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหาเยอะมาก มีตัวเลือกเยอะมากนะคะ จะได้เจอคนถูกใจหรือคนที่คุณชอบแอบชอบอยู่เขาก็ ตกลงนะคะ ชอบคุณเช่นเดียวกัน เรียกว่าสมหวังนะในช่วงเวลานี้นะคะ และนะคะด้านการเงินค่ะก็มีโอกาสที่จะมี โชคลาภลาภลอยนะคะ คือโชคจากการทำการค้าหรือได้เงินจากความเสน่หา รวมถึงมีโอกาสที่จะมีลาภลอยอีกด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ได้อะไรมาแบบง่ายมากๆ ง่ายจริงอะไรจริงนะคะ แบบไม่ต้องพยายามมากมันก็ได้มา เพราะดวงราชาโชคนั่นเองนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับชาวพฤษภและชาวตุลนะคะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาดีๆ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนว่าดวงราชาโชคเนี่ยหมายถึงต้องมีผลบุญเก่าด้วยนะคะ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเด่นสง่า แปลว่าคนที่จะเป็นผู้โชคดีจะได้อะไรมาแบบง่าย ๆ ได้มาแบบเยอะๆแบบปังปุริเย่เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ผลบุญเก่าของแต่ละคนด้วย ถ้าคุณเนี่ยทำบุญมาดีนะคะ มีผลบุญเก่าเกื้อหนุนช่วงนี้จะได้ใช้ผลบุญเก่าอย่างแน่นอน ยังไงก็คือได้แน่ๆนะ แต่ว่าก็อยู่ที่ บุญกรรมวาสนาเดิมของแต่ละคนนะคะ เพราะทำมามากน้อยไม่เท่ากันนะคะ แต่ก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในช่วงเวลานี้ค่ะ